หวัดดีจ้าพี่น้องพบกับน้องทันเด้อจ้ายามบ่ายจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้หลังจากที่น้องทันไปลงโรงเรียนมาแล้วนะจ๊ะเนาะ กะสิมาเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะมื้อนี้เป็นวันที่ 5 มีนาคมนะจ๊ะเนาะ 5 มีนาคมซึ่งเป็นวันเกิดของพี่เพชรนะจ๊ะเนาะช่องสาวลาวบ่าวอีสานเนาะจ๊ะในฐานะที่น้องทันเป็น FC เพิ่นและกะน้องทันทำช่อง YouTube นำเนาะจ๊ะเนาะ น้องทันก็เลยมาขออวยพรให้พี่ชายเด้อจ้ะน้องทันสิขอเอิ้นว่าพี่ชายเนาะจ้ะเนาะ ในฐานะที่น้องทันเป็นฐานะที่เป็นน้องจั่งซี้กะสิมาอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดเด้อจ้ะ น้องทันก็ขอให้พี่เพชรสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยเงินทอง มีแต่ความสุขความเจริญสู่สิ่งสู่อย่างเนาะจ้ะเนาะคิดสิ่งใดขอสิ่งใดก็ให้สมคำมุ่งมาดปรารถนา อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนแล้วก็ เป็นเสาหลักให้กับครอบครัวแล้วก็ดูแล พี่มนต์แล้วก็น้องมานาเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เป็นพ่อที่ดีของน้องมานาเป็นสามีที่ดีของเอื้อยมนต์แบบนี้ตลอดไปเนาะจ้ะเนาะก็บ่มีอิหยังหลายดอกจ้ะพี่น้องจ๋าในฐานะที่แบบเราเป็น FC เนาะจ้ะเนาะแล้วก็แบบ เป็นคนที่แบบ ฮักแพงจั่งซี้เนาะจ้ะก็เลยอยากที่สิเฮ็ดคลิปออกมาเพื่อที่สิแบบว่าได้ มาร่วมอวยพรมาร่วมยินดีนำเด้อจ้ะพี่เพชรจ้าแล้วก็พี่มนต์ถ้าได้มาเห็นคลิปนี้เนาะจ้ะเนาะถ้าบ่เห็นก็บ่เป็นหยังจ้ะเพราะว่ามันเกิดจากความรู้สึกจากใจข้างในของเราเนาะจ้ะเนาะว่าเราอยากเฮ็ดออกมาเนาะจ้ะ สำหรับน้องทันก็เลือกที่แบบอยากจะเฮ็ดคลิปออกมาแบบอวยพรวันเกิด เพราะว่าปีหนึ่งก็มีทีเดียวเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าก็ขอให้พี่ทั้งสองจ้ะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งพี่เพชรพี่มนต์จั่งใดก็ฮักแพงคือเก่าเด้อจ้ะฮักตลอดไป คลิปนี้บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องจ๋าออกมา Happy Birthday <laughs> ก็ใส่สีชมพูพร้อมเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเพราะว่าไปลงโรงเรียนใส่เสื้อสีน้ำตาลเนาะจ้ะเนาะบัดทีนี้ก็เลยมาร่วมอวยพรในวันที่เพิ่นมีความสุขเนาะจ้ะเราก็ต้องใส่สีชมพูสีที่แบบเป็นความรัก ซึ่งแบบเราก็ฮักกันเป็นพี่เป็นน้องเนาะจ้ะเนาะจั่งใดน้องสาวคนนี้ก็ฮักและเคียงข้างเสมอเด้อจ้ะช่องสาวลาวบ่าวอีสานพี่เพชรพี่มนต์สำหรับคลิปนี้น้องทันก็ขอลาไปก่อนจ้ะพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องทันพาทัวร์ในเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้า